เอาข่าวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับพาไปที่ภาคใต้ท่านผู้ชมครับ พา ท่านผู้ชมไปที่จังหวัดยะลา หลังจากน้ำท่วมเนี่ย มันก็เป็นเหตุให้ราคาผักเนี่ยมันขยับขึ้น นะครับ มีผักอยู่ชนิดหนึ่งก็คือผักชีเนี่ยพุ่งถึงกิโลกรัมละ300บาทเลย นะครับก็ราคาเฉลี่ยของผักเนี่ยจะขึ้นอยู่กิโลกรัมละประมาณ10 ถึง 20 บาท นะครับผู้สื่อข่าวได้ทราบข่าวก็ลงไปที่ตลาดสดเมืองเทศบาลอำเภอเบตงจังหวัดยะลา พบว่า ราคาผักเนี่ยนะครับมีการปรับขึ้นกิโลกรัมละ10 ถึง 20 บาทเช่นผักบุ้งจากกิโลกรัมละ30 ถึง 40 บาทเนี่ยปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ60 บาท แต่ที่ปรับราคาสูงมากเป็นพิเศษก็คือผักชีจากกิโลกรัมละ80 บาทตอนนี้นะครับผักชีกิโลกรัมละ300 บาทนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์เนี่ยจะแพงกว่านี้นะครับจากการสอบถามพ่อค้าที่จำหน่ายผักสดเนี่ยภายในตลาดเทศบาลเบตงทราบว่าสาเหตุส่วนหนึ่งของราคาผักที่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้น เกิดจาก ในพื้นที่เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ปลูกผัก แล้วไปได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมทำให้ผักที่ปลูกไว้เนี่ยได้รับความเสียหาย และอีกส่วนหนึ่งก็มาจาก ที่มี ฝนเนี่ย ตกแบบต่อเนื่องเลยทำให้เกษตรกรไม่สามารถ ทำร่องแล้วก็แปลงผักได้จึงทำให้ ผักหลายชนิดนั้นเนี่ย ไม่มีผลผลิตออกมาสู่ตลาด จึงทำให้ราคาผักเนี่ยปรับตัว สูงขึ้น เนี่ยนะฮะ นะครับ ก็ อย่าไปเอาเปรียบ กันนักเลยอะไรขายถูกได้ก็ขายเหอะนะไงก็คนไทยด้วยกัน อย่าไปแสวงหา ประโยชน์ด้วย การเดือดร้อนของ นะชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ นะ เอาราคาพอประมาณนะครับพอซื้อได้พอกินได้พอจับต้องได้ นะครับอ่ะ ช่วงนี้เวลาหมดเวลานะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีผลิตภัณฑ์บีเฮิร์บสลายแดงดับเบิลแม็กพลัสเต็มเตาหมูกระทะนวรัตน์รุ่งเรืองทานสปอร์ตเอสทีโกชาสมุนไพร หิมวัน การช่างสนธยาการช่าง STP Engineering ตำนานชน นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชม รายการได้ทางจาน PSI ช่อง 73 79 และ 113 แล้วก็โซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube อะไรเนี่ยนะไปติดตามรับชมได้สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมอีทกระแสข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ